ดวงของท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรในต้นเดือนมิถุนายนนี้ คนวันอะไรจะดวงเฮงรับทรัพย์เกิดความโชคดี ดวงคนวันไหน งานจะดังเงินจะเด่นทุกอย่างจะ happy มีความสุขพบกับผมได้ในดวงรายสัปดาห์โดยอาจารย์โจคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับผมอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตโค้ชจิตให้ตื่นรู้ครับกับการดูดวงรูปแบบไพ่พระราหูในดวงรายสัปดาห์นะครับโดยปกติแล้วนะครับผมจะดูด้วยโหราศาสตร์และวันเดือนปีเกิดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในการออนคลิปดวงวันเกิดของคนแต่ละวันนะฮะจะใช้ไพ่พระราหูในการพยากรณ์วิเคราะห์เจาะลึกดวงทุกด้านนะครับดวงของท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทางช่องทางต่างๆรวมถึงทางช่องทาง TikTok ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเอาละฮะดวงของท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรรู้ทันดวงรู้ทันชีวิตนะครับไปมูเตรูกับอาจารย์โจวันนี้มีคำตอบแน่นอนครับไปรับชมกันเลยนะครับเริ่มต้นนะครับเหมือนเดิมเลยคนวันอาทิตย์นะฮะดวงของท่านจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเราใช้ไพ่พระราหูนะครับใบแรกครับได้มะเมียครับการงานจะมีการเดินทางนะครับมีในเรื่องราวของการติดต่อแดนไกลระหว่างประเทศในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอาทิตย์การงานดีและเป็นดวงที่มีเกณฑ์ออกรถครับเรื่องการเงินได้ไพ่ที่ชื่อว่าสมบัตินะครับการเงินดีเงินไหลมาเทมามีเงินเข้าค้าขายผลประกอบการดีการลงทุนไปได้ด้วยสวยครับเรื่องความรักระวังกระทบกระทั่งกันบ้างคนโสดมีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแต่ยังไม่ถึงเวลาที่คบกันดูกันไปก่อนนะฮะส่วนคนมีคู่แล้วนะฮะระมัดระวังมีปากเสียงนะครับเรื่องของสุขภาพครับความเครียดความกังวลสุขภาพร่างกายไม่ก็ดีในชั่วโมงยามนี้คนวันอาทิตย์ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับเรื่องของโชคลาภครับท่านผู้ชมครับได้ไพ่ที่ชื่อว่ากระดุมพระต้องบอกว่าคนวันอาทิตย์มีเกณฑ์มีโชคลาภนะครับเลขนำโชคก็คือ18270ครับ18270นะครับทำบุญครับถวายน้ำดื่มทำบุญบริจาคโลงศพจะเป็นอานิสงส์ผลดีทำให้คนวันอาทิตย์ดวงดีโชคดี happy มีความสุขความเจริญครับและนี่คือดวงรายสัปดาห์ของคนวันอาทิตย์นะครับเอาละฮะมาถึงคนที่เกิดวันจันทร์นะครับและนี่คือคำพยากรณ์ของคนวันจันทร์นะฮะ1ถึง15 มิถุนายนนะครับเรื่องงานครับได้คำว่าภพชาตินะครับได้คำว่าชาติหมายความว่างานคุณกำลังจะโดดเด่นกำลังจะมีกิจกรรมมีงานใหม่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆดีลเดทกับผู้คนใหม่ๆเพื่อนใหม่ธุรกิจใหม่งานใหม่ ทำอะไรต่อยอดมีช่องทางการทำมาหากินมากขึ้นการเรียนอยู่ในทิศทางที่ดีนะครับถือว่าดวงการงานการเรียนมีความสุขแน่นอนครับเรื่องการเงินครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าทนังการเงินของชาววันจันทร์ใน2สัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนถือว่าดวงดี happy มีความสุขการเงินเงินไหลมาเทมาผลประกอบการดีการค้าการขายดีเรื่องความรักท่านผู้ชมครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าภูมิปโลครับความรักดี happy มีความสุขนะฮะคนโสดมีเกณฑ์สมหวังแล้วนะครับคนมีคู่ความรักหวานชื่นรื่นรมมากขึ้นและใครที่กำลังมองหาการแต่งงานมีคำตอบในสัปดาห์นี้เรื่องของสุขภาพร่างกายได้คำว่าวาสนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์งานดีเงินดีความรักดีสุขภาพดีนะฮะรวมถึงโชคลาภโชคลาภเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นนะครับเพราะว่าดวงของคนวันจันทร์เนี่ยมันไปเด่นในเรื่องงานแล้วเงินแล้วความรักแล้วสุขภาพแล้วนะฮะในชั่วโมงนี้นะครับให้คนวันจันทร์ครับไปทำบุญด้วยการบริจาคโลงศพและทำบุญโรงพยาบาลครับจะเป็นอานิสงส์ผลบุญที่ดีจะเสริมดวงให้กับคนวันจันทร์ครับเลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์คือหมายเลข2หมายเลข4หมายเลข7หมายเลข8หมายเลข5ครับไปกันต่อนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารครับเรื่องแรกครับงานครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าพฤหัสมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนค้ำจุนนะฮะการงานถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีและมีความสุขนะฮะการเงินเป็นยังไงบ้างนี่ฮะได้ไพ่ที่ชื่อว่าพระพุทธธาตุน้ำครับไพ่พระพุทธธาตุน้ำเนี่ยหมายความว่าการเงินของท่านจะดีขึ้นงานออนไลน์การค้าการขายผลประกอบการอยู่ในทิศทางที่ดีคนวันอังคารเนี่ยถือว่าดวงชะตาราศีงานเด่นเงินมานะครับเรื่องความรักไม่ต้องพูดถึงฮะชั่วโมงนี้โฟกัสไปที่เรื่องงานก่อนเพราะว่าความรักของคนวันอังคารมีปัญหามีความเครียดมีความวิตกกังวลทะเลาะปัญหามีปากเสียงกันนะครับเรื่องความรักไม่ค่อยสู้ดีครับเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับไพ่บอกว่าสุขภาพต้องดูแลตัวเองครับระมัดระวังเรื่องของกล้ามเนื้อเจ็บป่วยนะครับแล้วก็รวมถึงการเดินทางด้วยนะครับมีเกณฑ์ของการเจออุบัติเหตุครับเรื่องของโชคจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงจะเกิดความโชคดีเกิดความปังเกิดขึ้นดังนั้นเลยครับคนวันอังคารครับถ้าจะเสี่ยงโชคต้องซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงครับทำบุญครับทำบุญบ้านเด็กกำพร้าและทำบุญบ้านพักคนชรานะครับและนี่คือคำพยากรณ์คำแนะนำเสริมดวงดีๆครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารในสุดสัปดาห์นี้ครับเลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับคือหมายเลข9หมายเลข8หมายเลข7หมายเลข0หมายเลข4ครับมาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับอุบาทอุบัติวิบัตินะครับหมายความว่าคนวันพุธกลางวันการงานเนี่ยจะมีอุปสรรคมีปัญหาติดติดขัดขัดเกิดความเครียดมีปัญหางานเป็นทีมการดิวเดี๋ยวระวังถูกโกงถูกหักหลังนะครับการลงทุนต้องวางแผนให้ดีครับรวมถึงเรื่องการเงินด้วยนะครับการเงินยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่าไพ่ใบนี้เนี่ยฮะมันมีอิทธิพลกระทบในสัปดาห์ถัดไปนะครับดังนั้นเลยถึงแม้ว่าการเงินของท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาที่เชื่อมโยงมากับในเรื่องของการงานนะครับเรื่องของความรักนะฮะความรักได้ไพ่ที่ชื่อว่าพระอาทิตย์ดังนั้นเลยคนวันพุธกลางวันอย่าใจร้อนอย่ามีปัญหาการอย่าใช้อารมณ์ระวังเรื่องคำพูดคำจามีปัญหามีโทสะนะครับเรื่องของสุขภาพครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าโจโรอาจจะมีโรคแบบปุบปับกระทันหัน ไมเกรนความเครียดสุขภาพไม่ดีเกิดอุบัติเหตุนะครับดังนั้นเลยคนวันพุธกลางวันหมั่นทำบุญด้วยนะครับเรื่องโชคลาภครับถือว่ายังไม่โดดเด่นนะฮะชาววันพุธกลางวันครับเลขนำโชคครับคือ79804ครับ79804ทำบุญโรงพยาบาลและทำบุญบ้านเด็กกำพร้านะครับและนี่คือคำพยากรณ์ของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับเรื่องงานครับประสบผลแห่งความสำเร็จเกิดความสุขเกิดความสมบูรณ์ดาวทิพย์จะเป็นอิทธิพลให้ที่บ่งบอกว่าชาววันพุธกลางคืนดวงชะตาราศีอยู่ในทิศทางที่ดีมีความสุขความสมบูรณ์ครับเรื่องของการเงินครับท่านผู้ชมครับได้ไพ่ที่ชื่อว่ามหันธโนครับมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำอะไรก็ดูดีเงินไหลมาเทมาต้องบอกว่าดูแล้วใช่เลยรวยลูกเดียวนะครับส่วนเรื่องของความรักครับท่านผู้ชมครับได้ไพ่ที่ชื่อว่าพระศุกร์ความรักดีคนโสดนี่มีเสน่ห์มีมหานิยมคนมีคู่ความรักหวานชื่นลื่นลมมากขึ้นเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างนี่ฮะสุขภาพอาจจะป่วยได้คุณพ่อคุณแม่ของชาววันพุธกลางคืนครับญาติผู้ใหญ่ของท่านสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีเลยรวมถึงตัวของท่านด้วยนะครับเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงบ้างได้พระจันทร์จะมีโชคจากทะเบียนรถนะฮะเลขนำโชคคือ26498ครับ26498ครับและนี่คือดวงของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนการเสริมดวงครับหนึ่งเลยไปทำบุญเกี่ยวข้องกับบ้านเด็กกำพร้าแล้วก็ปล่อยปลา10ตัวก็จะเป็นอานิสงส์ผลบุญที่จะเสริมดวงให้กับชาววันพุธกลางคืนดวงดีโชคดีรับทรัพย์รับเงินรับทองรวยลูกเดียวจ้าเราเดินทางมาถึงชาววันพฤหัสบดีสีส้มนะฮะเรื่องงานครับบริวารดีใครที่คิดจะหาบริวารหรือว่าจะขยายกิจการงานใดก็ตามนะครับอยู่ในทิศทางที่ดีและมีความสุขครับงานถือว่าโดดเด่นเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าฮะเรื่องการเงินเป็นยังไงบ้างครับการเงินรายจ่ายเยอะอาจจะหมดไปกับเรื่องครอบครัวแต่ถึงอย่างไรแล้วก็อยู่ในทิศทางที่ดีนะครับการเงินดี happy ครับเรื่องของความรักท่านผู้ชมชั่วโมงนี้ชาวพฤหัสความรักไม่ค่อยดีระวังมีปากเสียงติดขัดนะฮะคนโสดระวังถูกหลอกถูกลวงด้วยนะฮะเรื่องของสุขภาพเป็นยังไงบ้างครับมีปัญหามีความเครียดนะฮะเกิดความกังวลอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆสุขภาพร่างกายไม่ดีอาจเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายร่มหมอนนอนเสื่อเข้าโรงพยาบาลได้เรื่องของโชคลาภครับต้องถามครูทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆนะครับไหว้พระสวดมนต์ทำทานจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาววันพฤหัสบดีเนี่ยดวงชะตาราศีดีขึ้นนะครับแล้วก็ชาววันพฤหัสนะฮะมีเลขนำโชคคือหมายเลข5หมายเลข9หมายเลข4หมายเลข3หมายเลข2อาจารย์โจเป็นกำลังใจให้สำหรับท่านที่เกิดวันพฤหัสครับทำตามนี้เสริมดวงอดทนหน่อยสัปดาห์นี้อาจจะมีอุปสรรคเยอะครับแต่ถึงอย่างไรแล้วท่านก็ผ่านได้แน่นอนครับรวยลูกเดียวดูแล้วใช่เลยและเลขนำโชคของชาววันพฤหัสนะครับคือหมายเลข75643ครับ75643คือหมายเลขนำโชคของท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับเอาละฮะมาถึงท่านที่เกิดวันศุกร์ใน2สัปดาห์นี้เรื่องงานโดดเด่นเป็นอย่างยิ่งครับถือว่าประสบผลแห่งความสำเร็จ connection ต่างๆการติดต่อการเซ็นสัญญานะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามงานประจำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานการเรียนการศึกษาอยู่ในทิศทางที่ดีฮะรวมถึงเรื่องของการเงินครับการเงินเนี่ยไม่ได้เยอะแยะไม่ได้ฟู่ฟ้าแต่ไม่ได้มีปัญหาเดือดร้อนอะไรแต่ถ้าท่านหวังว่าจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้มีเงินไหลมาเทมาเยอะๆเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าไอ้ความคาดหวังตรงนี้นะฮะจะทำให้คนวันศุกร์เนี่ยเกิดปัญหาได้นะครับเรื่องความรักนะฮะ ระวังเรื่องรักสามเศร้าระวังมีปัญหาการคนโสดระวังเจอคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วนะครับเรื่องของสุขภาพครับปวดเมื่อยกระดูกกล้ามเนื้อสันหลังนะฮะไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับเรื่องโชคลาภครับจะมาจากเลขทะเบียนรถแล้วก็การเดินทางไปไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะครับดังนั้นเลยคนวันศุกร์ครับไปทำบุญโรงพยาบาลและบ้านเด็กกำพร้าจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงที่ทำให้คนวันศุกร์ดวงดีโชคดีเกิดความสุขความสมบูรณ์ก็ขอให้คนวันศุกร์ดวงดีรวยลูกเดียวดูแล้วใช่เลยครับเลขนำโชคของคนวันศุกร์คือหมายเลข79804 78904 คือเลขนำโชคของคนวันศุกร์ครับมาถึงครับท่านที่เกิดวันเสาร์ครับเรื่องของการงานครับมีความสุขความสำเร็จหรือเปล่านี่ฮะผมทายก่อนเปิดไพ่แต่ผมคิดว่าคนวันเสาร์เรื่องงานดีและไพ่ก็ออกมาตามนั้นครับเซนส์ของอาจารย์โจไพ่นะครับผมไม่ได้เปิดไพ่มาก่อนฮะคลิปนี้ผมบอกเลยครับว่าถ่ายกันแบบสดๆแทบจะไม่ได้คำจัดอะไรเลยอะคือผมพูดเทคเดียวผ่านเรื่องงานดีมีความสุขความสำเร็จความสมหวังนะฮะคนวันเสาร์ดวงดีเรื่องเงินสุภะต้องดีแน่นอนครับมีเงินไหลมาเทมารวยลูกเดียวครับเรื่องความรักเป็นยังไงบ้างความรักมีเกณฑ์ที่จะอยู่ด้วยกันด้วยนะครับคนโสดสละโสดนะฮะแล้วก็มีเกณฑ์ซื้อบ้านมีบ้านใหม่นะครับมีข่าวดีใครที่ทำเรื่องของการกู้ยืมธนาคารมีข่าวดีครับเรื่องสุขภาพแข็งแรงฮะใครป่วยเจ็บไข้ไม่สบายไปไหว้พระสวดมนต์จะมีกำลังใจที่ดีขึ้นส่งผลให้ทำให้สุขภาพของท่านดีครับเรื่องของโชคลาภครับโดดเด่นไหมมีเกณฑ์เหมือนกันนะฮะคนวันเสาร์ถือว่าคนวันเสาร์เนี่ยดวงค่อนข้างดีในทุกๆเรื่องโดดเด่นที่สุดในบรรดาคนทั้ง8วันก็ขอให้คนวันเสาร์ดวงโชคดีครับเลขนำโชคคือหมายเลข9870นะครับและนี่คือคำพยากรณ์ของคนวันเสาร์ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับดวงของคนทั้ง8วันถูกใจท่านหรือเปล่านะครับใครดวงดีใครได้รับคำพยากรณ์ดีๆก็ลงมือทำให้เต็มที่ใครดวงไม่ดีก็วางแผนดีๆนะครับแล้วก็ขอให้คำพยากรณ์นั้นไม่เกิดขึ้นมีแต่เรื่องราวดีๆสำหรับท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้ครับอาจารย์โจก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเกิดความสุขเกิดความสมบูรณ์มีโชคมีลาภเงินไหลมาเทมารวยลูกเดียวดูแล้วใช่เลยมีความสุขกันมากๆครับวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับผมอาจารย์โจดูแล้วใช่เลยครับต้องลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าโอกาสหน้าในคลิป12ราศีฝากกันเอาไว้ด้วยนะฮะรวมถึงดวงโชคดีทวีคูณแล้วก็กำลังจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับตัวเลขนะครับเดี๋ยวว่างจะมาทำคอนเทนต์นี้ให้ท่านผู้ชมได้รับฟังรับชมกันนะครับวันนี้ขอบคุณครับรวยลูกเดียวครับสวัสดีครับ